สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บ้านสวนจักรพรรดิจะมาแนะนำวิธีการดูแลดอกขจรนะคะ ว่าเราลงดินไปแล้วเราจะมีวิธีการดูแลเขาอย่างไรบ้าง รับดอกขจรนะคะ เรา ปลูกแปลงนี้นะคะ เราปลูกที่ เดือนประมาณเดือนมีนาเมษานะคะ จะตอนนี้เขาจะมีอายุประมาณที่ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ที่บ้านสวนจักรพรรดิเราจะทำตาข่ายกางตาข่ายให้เขาตาข่ายที่ใช้ก็คือตาข่ายเหมือนทั่วๆไปนะคะ ที่ใช้กางเพื่อให้เขาพันเกี่ยวเถาวัลย์ขึ้น สำหรับวิธีการดูแลต้นดอกขจรที่เราปลูกนะคะ อันนี้อย่างที่บอกไปมีอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เราบ้านสวนจักรพรรดิเราให้น้ำเรามีระบบน้ำนะคะ ระบบน้ำหยด แล้วเราจะลดน้ำวันเว้นวันนะคะ สำหรับ ปุ๋ยที่ใส่นะคะ เราจะใส่เดือนละหนึ่งครั้ง หรือจริงๆ สิบห้าวันครั้งก็ได้นะคะ เราใส่ปุ๋ยคอกค่ะ เราจะใส่ขี้วัวนะคะ ให้เขา คือดอกขจรไม่ค่อยมีศัตรู ไม่ค่อยมีโรคนะคะ แล้วก็ชอบปุ๋ยคอกมาก อันนี้เนี่ยงามมาก คือดอกขจรเขาจะไม่มีมือเกาะเหมือนพวกบวบแล้วก็ พวกตำลึงนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องช่วยพันเถาเขาขึ้นไปตามตาข่าย ดูต้นนี้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ มีช่อดอกแล้วเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว ปลายเดือนนี้ก็จะเก็บดอกได้แล้วค่ะ บางต้นนะคะ เมื่อกี้พูดเรื่องระบบน้ำไปแล้ว ให้น้ำไปแล้ว ให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตกแต่งกิ่งหรือว่าทำสาวให้เขาบ้างนะคะ ดอกขจรเขาจะแตกกิ่งเยอะมาก บางครั้งแตกมาจากใต้ดินนะคะ หรือว่าแตกตามข้อนะคะ เราก็คือถ้าเถาเขาเยอะมากเกินไป เขาก็จะบังแสงแดดกันให้ดอกไม่ดีนะคะ ให้ช่อดอกน้อย เพราะว่ายังดังดังนั้นเราก็เลยจะมีวิธีการทำสาวให้เขานะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูวิธีการทำสาวของต้นดอกขจรนะคะ ในแปลงที่เราเก็บ ดอกขจรนะคะ นิ่งๆก่อน
นี่นะคะบ้านสวนจักรพรรดิของเรา ไม่ได้ปลูกแค่ดอกขจรนะคะ ปลูกไผ่ปลูกพริกไทย ปลูกผักหวาน ปลูกมะขามเทศ นะครับ และสละอินโดครับ
หน่อไม้ฝรั่งเริ่มเพิ่งลงแปลง
นี่ หน่อไม้ฝรั่งเพิ่งลงแปลงนะครับ
เราจะมาดูวิธีการทำสาวดอกขจรนะคะเนี่ยช่อดอกดอกขจรนะคะ จะเห็นว่าเขาเริ่ม เขาเริ่มมีเถาขึ้นเยอะมากนะคะ หนามาก แล้วก็ ถ้าไม่มีช่อดอกเราก็จะตัดออกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า ดอกขจรจะตายนะคะ ตัดออกเลย เพื่อที่ให้เขาได้รับแสงให้เต็มที่นะคะ อย่างเงี้ยคือ เขาออกช่อดอกไปแล้วนะคะ เราเก็บไปแล้ว อันนี้คือวิธีการทำสาว ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือรอเดือนตุลาอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นช่วงที่เราจะต้อง ตัดทั้งหมดเลยนะคะ แปลงนี้เนี่ยปลูกมาแล้วหนึ่งปี ปีนี้ปีเข้าปีที่สอง ดอกขจรเป็นพืชที่ อายุยาวนะคะ พอถึงตุลาเราจะตัด ทั้งทั้งต้นทั้งหมดเลยนะคะ เหลือ ความยาวจาก จากต้นลำต้นขึ้นมานะคะ จากดินขึ้นมาประมาณ สามสี่ นิ้วนะคะ ที่เหลือเราก็ตัดออกหมดเลยเพื่อให้เขาแตกใหม่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย ตัดเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ยคอก สักประมาณหนึ่งเดือนเดือนครึ่งเขาก็จะ ยาวออกมานะคะ แล้วก็ประมาณสามเดือนเขาก็ให้ผลผลิตใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับฟังวิธีการดูแลดอกขจรฉบับบ้านสวนจักรพรรดิค่ะ สวัสดีค่ะ